เรื่องรักๆของคุณแพร ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดนิยายในตอนถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นำเสนอนิยายสั้นจบในตอน รักสบาย
ภัทรดลใช้ชีวิตโสดแบบไร้การผูกมัดหลังจากสูญเสียภรรยา เขามีทุกอย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือความสุขจากเพศตรงข้าม ตามความต้องการของร่างกาย กระทั่งอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทำให้เขาประสบปัญหาบางอย่าง ซึ่งไม่สามารถรักษาหายได้ จนเขาเริ่มถอดใจ ยอมรับสภาพความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกาย แต่เสมือนพรหมลิขิตบางอย่าง ชักนำให้พบกับเธอ ผู้ซึ่งเข้ามาปลุกความเป็นหนุ่มในตัวเขา ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความบังเอิญ จากที่คิดถอดใจ กลับมุ่งมั่นไล่ต้อนเธอเข้ามาอยู่ใกล้ๆ ด้วยข้อเสนอที่ไม่มีใครตอบปฏิเสธได้ โดยเฉพาะทัดดาว ทัดดาวเพิ่งผ่านเหตุการณ์ผิดพลาดบางอย่าง ในคืนอันแสนวาบหวามจากชายแปลกหน้า เธอพยายามลบภาพความทรงจำนั้นออกจากใจ แต่แล้ววันหนึ่ง เขาคนนั้นก็หยิบยื่นความรับผิดชอบ และชีวิตสุขสบาย แถมด้วยความรักแบบจุกๆ มาให้แบบไม่ทันตั้งตัว ใครเลยจะกล้าปฏิเสธสิ่งดีๆ ที่อาจเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิต ขอทุกท่านมีความสุขไปกับเรื่องราวเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนในนิยายเรื่องนี้นะคะ เสียงเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน เรียกให้คนเพิ่งได้หลับมาตอนเช้ามืด งัวเงียขึ้นจากที่นอนพื้นบาง ชะโงกหน้ามองออกไปทางหน้าต่าง เห็นป้ากำไลเจ้าของบ้านเช่า ยืนหน้าบึ้งพูดคุยกับแม่ของเธอ คงไม่พ้นการมาทวงค่าเช่าบ้านอีกตามเคย ทัดดาวถอนหายใจหนักหน่วง นั่งพิงผนังบ้านทอดอาลัยอย่างกลัดกลุ้ม ฟังเสียงที่ยังดังแว่วๆมาจากหน้าบ้าน ด้วยสีหน้ายุ่งเหยิง ขอเป็นอาทิตย์หน้านะเจ๊ ช่วงนี้ร้านอาหารปิด ฉันกับลูกไม่มีงานเลย ของเก่าของใหม่ท่วมหัวแล้วนะ ฉันผลัดให้หลายเดือนแล้ว เห็นใจกันบ้างสิ นางกำไลว่าให้ สภาวะแบบนี้ ใครๆก็ลำบาก ฉันเข้าใจเจ๊ แต่มันไม่มีจริงๆ พรุ่งนี้ฉันมีนัดทำความสะอาดบ้าน ได้เงินแล้วจะรีบเอาไปจ่ายให้เลยนะ เสียงว้าวอนขอความเห็นใจ ฟังดูน่าสงสาร ฉันให้โอกาสอีกครั้งนะ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีจ่ายก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของออกไปเลย ไอ้ที่ค้างไว้ก็ถือว่าฉันทำทานไปละกัน ขอบคุณมากค่ะเจ๊ พรุ่งนี้จะรีบเอาไปจ่ายเลยจ้า นางรัศมียิ้มดีใจ ยกมือไหว้ขอบคุณเป็นการใหญ่ ความจริงเจ๊กำไล ก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำอะไรนัก เพียงแต่ช่วงนี้เกิดภาวะโรคติดต่อร้ายแรง ทำให้กิจการทุกอย่างชะงัก คนชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นพวกหาเช้ากินค่ำ ก็ตกที่นั่งลำบาก เพราะร้านรวงต้องหยุดทำการ ส่งผลกระทบถึงลูกจ้างมากมาย นางรัศมีเดินเข้าบ้านด้วยใบหน้าเหนื่อยล้า ยังคิดไม่ออกว่าจะหาเงินจากไหน มาจ่ายค่าเช่าบ้านที่ค้างไว้หลายเดือน ลำพังเงินค่ารับจ้างทำความสะอาดบ้านตอนนี้ ก็พอแค่ใช้จ่ายในบ้าน สำหรับสองคนแม่ลูกเท่านั้น อ้าวดาว ตื่นแล้วหรือ นางรัศมีร้องทักลูกสาววัย20 ต้น ที่เพิ่งจะกลับเข้าบ้านเมื่อตอนค่อนแจ้ง รู้สึกเห็นใจลูกที่ต้องลำบากออกไปรับจ้างเปิดแผงขายของให้แม่ค้าในตลาด ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง ค่าจ้างไม่มากมาย แต่ก็พอใช้ซื้อกับข้าวประทังชีวิต เดี๋ยวตอนสายก็ต้องออกไปช่วยเก็บแผง กว่าจะเสร็จก็บ่าย ได้เวลาออกไปเข้างานร้านสะดวกซื้อรอบดึก ชีวิตสองแม่ลูก วนเวียนหาเช้ากินค่ำแบบเดิมๆมาพักใหญ่ด้วยความไม่ย่อท้อ แม้จะลำบาก แต่ก็คอยปลอบใจกันและกันเสมอ ทัดดาวยืนพิงกรอบประตูบ้าน มองมารดาเดินเข้ามานั่งบนเสื่อผืนเก่า ที่ปูเอาไว้มุมหนึ่งของบ้านเป็นที่นั่งเล่น ไม่นอนต่อแล้วหรือ คนเป็นแม่ มองใบหน้าอิดโรยของลูกแล้วอดสะท้อนใจไม่ได้ ทัดดาวเดินมาทิ้งตัวลงนั่ง ทอดกายนอนเหยียดยาวหนุนตักแม่ พึมพำเบาๆ ขณะนางรัศมี ลูบศีรษะแสดงความรักใคร่ สองแม่ลูกสนิทสนมกันมาก ต่างดูแลกันและกันเรื่อยมาตั้งแต่โรคร้าย พรากชีวิตเสาหลักของบ้านไป ตั้งแต่ทัดดาวอายุได้เพียง10 ขวบ นอนไม่หลับแล้วแม่ อีกเดี๋ยวก็ต้องไปเก็บแผง พรุ่งนี้แม่ไปทำความสะอาดบ้านคุณดนหรอ ท่านโทรมาเลื่อนให้ไปพรุ่งนี้ เพราะมะรืนจะไม่มีใครอยู่บ้าน เดิมทีนางรัศมี เป็นแม่ครัวประจำร้านอาหารมีชื่อ แต่ภาวะโรคติดต่อระบาดหนัก ร้านต้องหยุดกิจการยาวเกือบ2 ปีแล้ว ลูกจ้างทั้งหมดถูกเลิกจ้าง ประจวบเหมาะกับเพื่อนส่งงานทำความสะอาดบ้านมาให้ ใน1 สัปดาห์ มีต้องเข้าไปทำงานอยู่3 หลัง แต่บ้านของภัทรดลจะพิเศษหน่อยเพราะเขาจ้างให้เข้า2 วันต่อสัปดาห์ ค่าจ้างที่ได้ก็แพงกว่าที่อื่นมาก เนื่องจากเป็นบ้านหลังใหญ่ แม่ไปกี่โมงเดี๋ยวหนูไปช่วย คนนอนหลับตาเอ่ยถามสุกตัวเข้าหาตักแม่เหมือนเด็กตัวน้อย ไม่ต้องหรอกแม่ทำคนเดียวได้ ทำไมคุณดลไม่จ้างแม่บ้านประจำละแม่ บ้านหลังใหญ่ขนาดนั้นน่าจะมีคนรับใช้นะ ก็ไม่รู้สิท่านอาจไม่ชอบคนวุ่นวาย หนูว่าเขาน่าจะหาเมียใหม่ได้แล้วนะ อยู่คนเดียวไม่เหงาหรือยังไงก็ไม่รู้ บ้านใหญ่โตแต่เงียบเหงา น่ากลัวจะตายนะแม่ ทัดดาวเคยไปช่วยแม่ทำความสะอาดบ้านหลังใหญ่ ที่อยู่ถัดไปอีก2 ซอย แถวนั้นมีแต่บ้านเศรษฐีมีอันจะกินทั้งนั้น เธอเคยเห็นราคาที่ติดประกาศขายเมื่อตอนเริ่มก่อสร้าง หลังถูกสุดเห็นว่า100 ล้าน เธอนึกไม่ออกหรอกว่า หลังแพงสุดมันจะอลังการอย่างไร และมีราคาสูงแค่ไหน ท่านคงรักภรรยาท่านมากนั่นแหละ เห็นแตนมันบอกว่าคุณผู้หญิงน่ะเสียไปเป็น10 ปีแล้ว ท่านก็ไม่มีใครอีกเลย แตนเพื่อนของนางที่ทำความสะอาดบ้านนี้มาหลายปี เล่าว่าภัทรดลแต่งงานได้แค่3 ปี ภรรยาก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต จากนั้นมาก็ไม่เคยมีข่าวเรื่องผู้หญิง บางคนแอบพูดกันแบบสนุกปากว่าภัทรดลอาจตายด้าน หรือไม่ก็เป็นเกย์ไปแล้ว แล้วเขาไม่มีลูกหรอแม่ หนูไม่เห็นในบ้านมีรูปครอบครัวเลย อดแปลกใจไม่ได้ที่ไม่เคยเห็นรูปถ่ายเกี่ยวกับสมาชิกในคฤหาสน์หลังนั้นเลย กระทั่งเจ้าของบ้านเธอก็ยังไม่มีโอกาสเห็นหน้า เนื่องจากท่านมักนั่งอยู่ในห้องทำงาน ระหว่างมีคนเข้าไปทำความสะอาดบ้าน ไม่มีนะก็เห็นท่านอยู่บ้านหลังนั้นคนเดียว แปลกเนอะแม่อายุท่านก็ยังไม่เยอะทำไมทำตัวเหมือนคนแก่เก็บตัวไม่สุงสิงใคร เคยรู้จากน้าแตนว่าภัทรดลอายุ40ต้นๆเรียกได้ว่าหนุ่มใหญ่กำลังดี หากเป็นฝรั่งเขาถือเป็นช่วงเริ่มต้นชีวิต ซึ่งทัดดาวก็ไม่เข้าใจนักว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เรื่องของท่านเราอย่าไปอยากรู้เลย แม่น่ะก็ดาวอยากรู้นี่ ทัดดาวพลิกตัวนอนหงาย ทำหน้าทะเลน นางรัศมีหัวเราะชอบใจ พิษมองร่องรอยอ่อนล้าบนใบหน้าลูกแล้ว ใช้มือลูบเบาๆ หล่อนโชคดีมีลูกน่ารักไม่เกเร ถึงเรียนจบไม่สูงแต่ทัดดาวก็ขยันหาความรู้เพิ่มเติมจนมีงานมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ ถ้าไม่ติดปัญหาโรคติดต่อ ก็คงมีชีวิตมั่นคงได้มากกว่านี้ไปแล้ว หล่อนสอนลูกให้อดทน ไม่ย่อท้อต่องานหนัก และอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา ทัดดาวก็ทำได้ดี ถือเป็นความสุขของคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่พยายามประคับประคองครอบครัวมาได้ถึงขนาดนี้ นางรัศมีไม่เคยคาดหวังอะไรมากกับชีวิต ขอแค่ลูกสาวคนเดียวตั้งหลักเลี้ยงตัวได้ก็พอแล้ว รู้แล้วได้อะไรล่ะ เรื่องของเจ้านายท่านน่ะอย่าไปยุ่งเลย แม้ว่าคุณดนของแม่เขาจะสนใจนวดไหม ถ้าดาวอยากหารายได้เสริม เธอมีอาชีพเป็นหมอนวดประจำร้านสปาชื่อดัง แต่ร้านก็หยุดยาวไม่มีกำหนด จึงออกหางานรับจ้างทำไปพลางๆก่อน ทัดดาวมีความคิดว่า เธอสามารถหาลูกค้านวดตามบ้านได้ ถ้าอาศัยปากต่อปาก ก็น่าจะมีคนสนใจ เริ่มจากลูกค้าเศรษฐีทั้งหลายที่แม่เธอทำงานให้นี่แหละ ไม่รู้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ลองถามให้ เผื่อท่านสนใจ เพราะตอนนี้ออกไปไหนมาไหนก็ลำบาก ทำไมหรอแม่ ท่านก็เลี่ยงการออกไปเจอคนเยอะๆเหมือนเรานั่นแหละ งานท่านก็ทำที่บ้าน ประชุมสั่งงานออนไลน์ทั้งระบบ และที่สำคัญ ท่านก็เพิ่งถอดเฝือกได้แค่เดือนเดียว งั้นก็ดีเลยนะแม่ บางทีดาวอาจได้คุณดนเป็นลูกค้ารายแรก แม่ก็ว่าดีนะ รับงานตามบ้านไม่ต้องถูกหักเปอร์เซ็นต์ ใช่จ้ะ ได้เป็นกอบเป็นกำดีนะแม่ ทัดดาวเห็นด้วยกับแม่ แล้วขาข้างที่หักเป็นยังไงบ้าง ท่านเดินได้ปกติไหมแม่ ทัดดาวจำได้ว่า ภัทรดลได้รับอุบัติเหตุ ต้องเข้าเฝือกที่ขา ก่อนหน้าแม่ของเธอจะเข้าไปทำงานกับท่านด้วยซ้ำ ก็เดินได้ปกตินั่นแหละ เห็นว่าแค่กระดูกร้าวนิดหน่อย ไม่ได้เป็นอะไรมาก คุณหมอเขาไม่อยากให้ใช้ขาข้างนั้นมาก ก็เลยแนะนำให้ใส่เฝือกอ่อน ก็ดีไปนะ อยู่คนเดียวคงลำบากแย่เลย ใช่ ท่านก็บ่นๆหงุดหงิดเหมือนกัน คงเดินไม่ค่อยสะดวกน่ะ แล้วใครดูแลเรื่องอาหารการกินท่านละแม่ นางรัศมีมีทำหน้ารำคาญ ที่ลูกสาวยังคงเซ้าซี้เรื่องเจ้านายไม่เลิก แต่ตนก็เล่าให้ฟังตามประสาคนไม่เคยมีอะไรปิดบัง ก็มีแม่บ้านแบบเช้าไปเย็นกลับ ท่านไม่ชอบให้ใครวุ่นวายในบ้าน กี่เดือนนะแม่ที่ท่านใส่เฝือกน่ะ หญิงสาวยังสนใจอยากรู้ คนระดับมหาเศรษฐีนี่เขามีความคิดอะไรแปลกๆ สร้างบ้านหลังใหญ่โตเอาไว้อยู่คนเดียว เธอไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าเขาอยู่ได้อย่างไร โดยไม่มีครอบครัวแบบนั้น3 เดือนได้นะ นางรัศมีชะงักคำพูด เมื่อมีเสียงโทรศัพท์ดัง เดี๋ยวดาวหยิบให้จ้า ทัดดาวเด้งตัวลุกขึ้นนั่ง เดินเข้าไปหยิบโทรศัพท์ของแม่ที่วางบนโต๊ะเล็กๆใกล้กันนั้น แล้วหันกลับมายื่นให้นางรัศมี จ้ะพี่นพ ชื่อที่แม่เอ่ยเรียกนั้นทำทัดดาวที่กำลังจะเอนตัวลงนอนตามเดิม มีอาการค้างกลางอากาศ ก่อนจะขยับนั่งและทำท่าจะเลี่ยงออกไป ด้วยเพราะอยากให้แม่คุยกับมานพตามลำพัง